สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผม วันนี้พามาดู KOBELKO เอส เค หนึ่งสามศูนย์นะครับเฮ้ยหนึ่งห้าหนึ่งสามห้านะครับ พูดผิดนะฮะ ขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับตึง ขอจะคลิปหน่อย ไม่ได้คลิปเลย ให้ไปเตือนขึ้นให้นะครับ คลิปนี้ นี่ฮะ ตูดเป็นตูดกลมนะครับ ตูดกลมนะครับผม ขึ้นง่ายๆเลยครับ ถอยอีกคุณเติงถอยอีก รูเลอร์แตกนะครับ แตกไปห้าลูกนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นบอกเถ้าแก่ก่อน บอกเถ้าแก่เปลี่ยนให้ครับ นี่ครับ ยาวไปเลยลูกพี่สุดยอด เก่งสุดยอดเลยนะฮะ เนี่ย เบื้องอีก อีก โอ้โหโอ้ อ่า
เท่บ่เนี่ย
สุดยอดเลยลูกพี่เออ สุดยอดยอด <laughs> เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแท้
สำหรับคลิปนี้ฮะ
ไม่เดียว
งานเขามีเฮ็ดแล้ว
ฮะ
งานเบิดแล้ว
ก็จะบอกนี่ดีเลย
เพื่อจะเอาตัวน้อยมา
เอาตัวน้อยมาอีก
ตัวน้อยมาตัวน้อยมาน่ะ
มาทำได้ไหมตัวน้อย
มาขับผังแซกอ่ะนู่นน่ะ เนียงเด้
ขับรถบดเด้
เมื่อเราบ่เด้อ
ฮะ
เมื่อเราบ่
เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมขี่มอไซค์ไป เค หนึ่งสามห้านะฮะ ไปละ
ล่างรถมั่วอยู่
ฮะ
แต่ว่าล่างรถมั่ว
ไหน
ไอ้นะ
ไปไม่ได้นะครับติด อ่าเตึงติดแล้วครับ
รถดำไปไทยรถดำ
ติดรถโม้ปูน ไหน นี่ ติดรถโม้ปูนนะครับ รถโม้ปูน <laughs> ครับผม กลับมาพี่ อืม ไปแล้วนะฮะรถปูน <laughs> ครับ ครับผม สวัสดีครับ อืมเอา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ